ชายสองคนยืนรออยู่ที่ประตูหน้าสวรรค์ ระหว่างที่รอก็หันไปคุยกับคนที่สอง คุณเป็นอะไรตายเหรอครับ อ๋อ หนาวตายครับ มันเป็นยังไงเหรอ ทรมานมากไหม ไม่นะ ทีแรกคุณจะรู้สึกหนาวสั่น หลังจากนั้นก็เริ่มชาที่ปลายมือปลายเท้า แล้วก็ง่วงหลับไปไม่ตื่นอีกเลย ฟังดูไม่ทรมานเนาะ ชายคนที่สองถามคืน แล้วคุณล่ะ เป็นอะไรตาย ผมหัวใจวายครับ เผอิญผมสงสัยว่าภรรยานอกใจ กลับบ้านไป ผมวิ่งพรวดขึ้นชั้นสองไปห้องนอน ภรรยานั่งอ่านหนังสือ ผมเลยวิ่งไปเปิดตู้เสื้อผ้า ไม่มีใคร แต่ผมก็ไม่เชื่ออยู่ดี เลยวิ่งไปเปิดประตูห้องน้ำกับก้มดูใต้เตียง ก็ไม่มี เลยปีนขึ้นไปห้องใต้หลังคา จากนั้นวิ่งไปดูที่โรงรถ ก่อนวิ่งออกไปดูที่สวนหลังบ้าน เนื่องจากผมไม่เคยวิ่งติดต่อกันแบบนี้ ผมก็เลยหัวใจวาย ชายคนที่สองบอกว่า รู้ปะ ถ้าคุณวิ่งไปเช็คตู้เย็น ป่านนี้ผมรอดไปนานละ กับรวม 5 บุคคลทำอะไรไม่ฉลาด part ที่ 93 อันดับที่ 5 อเมริกานั้นเป็นประเทศที่กว้างใหญ่แบ่งออกเป็น 50 รัฐ ซึ่งกฎหมายแต่ละรัฐก็จะไม่เหมือนกัน บางสิ่งบางอย่างทำได้ในรัฐหนึ่ง แต่อาจผิดกฎหมายอีกรัฐหนึ่ง แม้แต่คนอเมริกาเองบางคนยังไม่รู้กฎหมายที่รัฐตัวเองอยู่ด้วยซ้ำ ต่างกับไทยที่มี 76 จังหวัด แต่ใช้กฎหมายเดียวกันหมด ไปไหนมาไหนไม่ต้องศึกษาว่าทำโน่นทำนี่ได้ไหม ย้อนกลับไป 6 กันยา 2024 กล้องวงจรปิดร้านขายบุหรี่ไฟฟ้า 24 ชั่วโมง พนักงานกำลังปิดการขายกับลูกค้าท่านหนึ่งเสร็จ ทุกอย่างดูปกติดี ทันใดนั้นมีวัยรุ่นสวมเสื้อฮู้ดคลุมหัว คาดผ้าปิดปากเปิดประตูพรวดเข้ามาในร้าน 3 คนเพื่อปล้น ผู้ร้ายควรเอาเวลาสัก 5 นาทีไปศึกษากฎหมายรัฐที่ตัวเองอยู่นิดนึง เพราะนี่คือเท็กซัสครับ เมืองที่คาวบอยสามารถสะพาย M4A1 และพกเลื่อยไฟฟ้าแบบ Evil Dead ได้ ง้างชะแลงอย่างกับกอร์ดอนฟรีแมนจาก Half-Life ตะโกนส่งเงินมาให้หมด พนักงานก็ส่งให้ ไม่ใช่เงินแต่เป็นตะกั่ว ชักปิ้วปิ้วสาดไป 11 นัด ตะโกนให้ไสหัวออกไป กับหลังหันล้อฟรี สะดุดล้มคานเข่าหางจุกตูดมาทางไหนออกทางนั้น พนักงานรีบโทรหา 911 พอนอกจากจะแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายแล้ว 1 ใน 3 โจรที่วิ่งออกไป นอนทิ้งร่างล้มลงอยู่กลางถนนห่างร้านไปไม่ถึง 15 เมตร ส่วนอีก2โจรก็ทิ้งเพื่อนและหนีไปได้ ไม่มีสำนักข่าวไหนลงรายละเอียดลึก เพราะพวกเขาทั้ง3อายุไม่เกิน 18 และเป็นคนในกลุ่มส่วนน้อย เป็นเรื่องอ่อนไหวและกลัวจะบานปลาย ซึ่งตำรวจให้เป็นการป้องกันตัวที่เหมาะสม ยังจะให้คลิปนี้เป็นตัวอย่างของการป้องกันตัวที่ถูกต้องด้วย ผู้เชี่ยวชาญเห็นคลิปยังบอกเลยว่า พนักงานคนนี้ควรไปเป็นตำรวจหรือทหารมากกว่า สเต็ปดีมาก มือไวลั่นไกพร้อมเดินออกขวาแบบไม่มีสะดุด ทำให้พวก pro gun ดีใจ เห็นไหม ปัญหาไม่ใช่อยู่ที่กฎหมายปูนเสรี แค่ต้องให้คนดีมีปูนมากกว่าคนเลว เอาชะแลงไปปล้นร้านในเท็กซัส คิดได้ไงเนี่ย อันดับที่ 4 ใครเคยดูคลิปสำรวจตึกร้างบ้าง ไม่ใช่พวกรายการล่าท้าผี หมายถึงรายการที่เขาไปสำรวจที่ที่ถูกปล่อยร้างเฉยๆ ไม่มีคนตุย สังเกตไหมว่าพวกเขาไม่ค่อยปล่อยพิกัดให้คนอื่นรู้ จนบางคนคิดว่าจัดฉาก แต่เหตุผลที่แท้จริงคือ พอคนอื่นรู้พิกัดจะแห่กันมาตั้งแคมป์ทำลายข้าวของทิ้งของเรี่ยราด ตึกร้างจริงๆอ่ะมันปลอดภัย แต่จะอันตรายหรือไม่ขึ้นอยู่กับว่ามันเคยเป็นอะไรมาก่อน ถ้าเป็นโรงงานเก่า โรงพยาบาลเก่าก็อาจจะมีอะไรปนเปื้อนติดตัวกลับมา ถ้าเป็นคอนโดหรืออาคารพาณิชย์อาจจะไม่มีอะไรมาก แต่อย่างน้อยก็สืบดูนิดนึงว่าถูกปล่อยร้างเพราะอะไร งบไม่พอ โครงสร้างไม่แข็งแรง หรือไม่ได้มาตรฐาน ในประเทศอิตาลีมี3วัยรุ่นเข้าไปเล่นในตึกร้าง Palazzo di Cemento ตามประสาเด็กออกไปประจนภัยในโลกกว้าง แต่พวกเขาไม่ได้สำรวจกันเฉยๆ เจออะไรที่พังได้ก็พังมันซะ แล้วดันไปเจอถังดับเพลิงที่ถูกทิ้งไว้ตั้งแต่ตึกยังก่อสร้างอยู่ แน่นอนเป็นผมก็อดใจไม่ไหว หยิบถังดึงฉีดเล่นเลย เดินถอยหลังเพลิดเพลินกับควันที่พุ่งออกมา จนข้างหน้าเต็มไปด้วยหมอกมองอะไรไม่เห็น เพื่อนถ่ายคลิปหัวเราะคิกคัก คริสเตียนถอยไม่ดูตาม้าตาเรือ จนร่วงตกปล่องบันไดข้างหลังสูง 5 เมตร หงายหลังกระแทกพื้นในท่าตกเบาะยังดีที่เพื่อนอีก2คนรีบโทรแจ้งคนมาช่วย ไม่ทิ้งให้เป็นผีเฝ้าตึกร้าง สรุปคือกระดูกร้าวหลายจุดและมีเลือดคั่งในสมอง จนหมอต้องทำให้เขาอยู่ในสภาวะโคม่าเพื่อรักษาชีวิตไว้ ข่าวดีก็คือเขาอาการปลอดภัย ผู้ว่าเทศบาลเมืองสั่งตรวจสอบตึกร้างและให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำรั้วปิดให้มิดชิด ยืนยันว่าเมืองนี้เป็นเมืองที่ปลอดภัย แต่พวกคุณนั่นแหละที่ทำให้ตัวเองไม่ปลอดภัยจนมีคนหวังดีไปดักซุ่มตามตึกร้าง พอมีพวกวัยรุ่นเข้ามาก็แอบดูและเป่านกหวีด Dead Whistle เสียงกรีดร้องทำเอาวัยรุ่นหนีกันไม่คิดชีวิต ไม่ต้องคุยต้องไล่ให้เสียเวลา อันดับที่ 3 รถซุปเปอร์คาร์บางยี่ห้อ มันจะมีวิธีสตาร์ทรถแตกต่างจากแบบอื่น ที่เราเสียบกุญแจแล้วบิด อย่าง Aston Martin จะไม่มีกุญแจ ใช้รีโมทกดเปิดปิดประตูนี่แหละคือกุญแจ เสียบเข้าไปในรูตรงกลางแผงกดค้างไว้ถึงสตาร์ทติด ถ้าอย่าง Lamborghini ไม่มีรูเสียบกุญแจ เปิดฝาแล้วกดปุ่มแบบยิง missile อาจจะไม่ได้ขับแต่รู้ไว้ก็ไม่เสียหาย เมื่อวันที่ 17 กันยายน 2024 ที่ฟลอริดา กับพี่จูริโอ ซาลาโน วัย 34 ปี ทำงานเป็นนักขายอสังหาริมทรัพย์ กำลังตื่นมาในเช้าวันจันทร์ ออกไปกินข้าวตามปกติที่ไมอามี่บีช กินเสร็จก็เดินกลับไปที่ลานจอดรถ แต่เฮ้ยมีใครไม่รู้อยู่ในรถ ก็เลยหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายไว้ โจรเปิดคำถามก่อนเลย คุณปล่อยผมออกไปได้ไหม ไม่ ผมโทรแจ้งตำรวจแล้ว โจรตีหน้าซื่อ แจ้งตำรวจเพื่ออะไร เอ้า ก็นี่รถผม ทำไมคุณมาอยู่ในรถผม นี่ไม่ใช่ GTA นะ ปล่อยผมออกไปเถอะ ฝันไปเหอะ ดูท่าทางแล้วเขาต่อสายตรงไม่เป็น ออกจากรถไม่ได้ จากซุปเปอร์คาร์กลายเป็นซุปเปอร์คุกตอนนี้ทุกคนคงมีคำถาม เดี๋ยวพี่ ทำไมเปิดประตูไม่ได้ มันเปิดประตูแบบปีกนกหรือเปล่า ไม่ ผลักออกแบบประตูปกตินี่แหละ อีกอย่างตอนขาเข้า ถ้ามันเปิดแบบปีกนก คนร้ายก็ต้องรู้สิ ถ้าเป็นโรลส์รอยซ์ที่เปิดประตูกลับด้านยังพอเข้าใจ สรุปคือที่เขาออกไม่ได้เพราะนั่นคือ Corvette Stingray คันละ 8 ล้านบาท มีระบบป้องกันขโมยด้วยการขังใครก็ตามที่ไม่มีกุญแจ ระบบไฟฟ้าของรถจะรู้ ถ้าเข้ามาแบบไม่มีกุญแจ จะทำการล็อกตายทันที ตำรวจมาถึงใน 3 นาที จับเขาใส่กุญแจมือ คนร้ายคือราวิช ดาบินดานุ วัย 33 ปี ดูจากหน้าและฟังจากชื่อไม่น่าใช่คนเมกา แต่เขามาจากนิวยอร์กซึ่งแปลกมากเช็คประวัติไม่เคยมีคดีหรือทำอะไรผิดมาก่อนเลย โดนข้อหาลักทรัพย์ทั้งที่ยังไม่ได้ลักอะไร เนื่องจากเป็นความผิดครั้งแรกศาลเลยตั้งวงเงินประกัน 2,500 ดอลลาร์หรือประมาณ 80,000 บาท คาดว่าเขาแค่อยากเข้าไปนั่งเล่นเฉยๆ แต่เข้าไปแล้วออกไม่ได้ อันดับที่ 2 ใครกินข้าวอยู่ข้ามอันดับนี้ไปก่อนก็ได้นะ เชื่อผมเตือนแล้วนะ เราต่างรู้ว่าสตรีทฟู้ดของอินเดียเนี่ย ถ้าลำไส้ไม่แข็งแกร่งอย่าริไปลอง เข้าโรงพยาบาลเกือบทุกราย อาหารข้างทางก็ว่าสุ่มกาชาแล้ว อาหารในตึกแถวก็ไม่ใช่ว่าจะถูกสุขอนามัย ล้วงเป้าเกาตูดแล้วมาทำอาหารต่อไม่มีล้างมือ รสชาติเข้มข้นถึงเครื่องเทศ กับเหตุการณ์ล่าสุด 2024 กับร้านน้ำปั่นคยูชูจูสในกาเซียบัตอุตตรประเทศ วางผลไม้โชว์ดูสดใหม่น่ากินมาก แต่ลูกค้าท่านหนึ่งไปสังเกตเห็นพ่อค้าหยิบกระป๋องเล็กๆ ใส่น้ำเหลืองๆข้างใน เทผสมกับน้ำผลไม้ปั่น เอ๊ะ ไม่มั่นใจ น้ำเชื่อมใช่ไหม หรือน้ำเก๊กฮวย แต่ประเด็นคือเขาไม่ได้ใส่ทุกแก้ว นี่สูตรเฉพาะหรือแล้วแต่อารมณ์ ถามตัวพ่อค้าว่ามันคืออะไร เขาไม่ตอบและรีบเอาไปซ่อน ไม่ใช่ละ ตำรวจไปตรวจสอบ confirm ว่ามันเป็นกระป๋องพลาสติกบรรจุฉี่ขนาด 1 ลิตร นั่นก็ super mega ultra หนักแล้วเผอิญมี 2 ร้านอยู่ในเครือ ชื่อคิวชูจุยส์กับ Shake Corner คนก็เลยแห่ไปกระทืบเจ้าของร้านซาเบียคานอายุ 29 ปี พี่เสื้อเหลือง เขาบอกเฮ้ยไม่เกี่ยวไม่รู้เรื่อง เขาไปจ้างอามินคาน ลูกชายวัย 15 ปีเสื้อน้ำเงินให้เป็นคนดูแลร้านให้ สรุปคือทั้งพ่อและลูกค้านี่แหละช่วยกันแบ่งปันเท้าและกำปั้น จนตำรวจต้องมาช่วยกันพาตัวออกไป ตอนสอบปากคำน้องแกสารภาพเพิ่มเติมว่ามีใส่แป้งเปียกลงไอติมกับอุนจิลงของหวานด้วย
Brother
ทำเอาคนรวมตัวแห่กันไปรอรุมประชาทัณฑ์รอบสองพูดอีกด้วยว่าไม่ผมไม่ได้มีปัญหาทางจิต เพียงแค่รู้สึกดีที่คนเห็นไม่รู้อิโหนอิเหน่กินของดีจากเขาโอ้ my god ตัวพ่อเองก็โดนจับในภายหลัง เพราะตำรวจไม่เชื่อว่าเด็กอายุ 15 จะคิดแบบนี้และทำคนเดียว พอเรื่องมันแดงก็เหมือนไทยบ้านเรา ค่อยมาตรวจขันเข้มงวด ก็เลยทำให้เจออีกร้านหนึ่งพี่แกประหยัดน้ำด้วยการล้างภาชนะ ด้วยน้ำเก๊กฮวยของตัวเอง มีคนแอบถ่ายไว้ได้ คือยืนล้างเก๊กฮวยหลังรถเข็นข้างถนนเลยสะบัดเสร็จใช้ต่อ ล้างน้ำคงคากูยังโกรธลองคิดดูนะ คือไม่มีใครรู้จนกระทั่งโป๊ะแตกนี่แหละ อร่อยเลิศ
おいしい。
อันดับที่ 1 สารภาพตรงนี้เลยว่าทุกวันนี้ที่เรียนจบมาได้เพราะโกง มีแอบเอาโพยเล็กๆเข้าห้องสอบบ้าง แอบเขียนไว้บนยางลบหรือส่งซิกขอคำตอบจากเพื่อน พวกสอบกลางภาคกับปลายภาคนะ ไม่ใช่โกงโอเน็ตเอเน็ตโกงเพื่อให้มันผ่านไม่ได้โกงเพื่อให้ได้เต็ม แต่คงไม่มีใครล้ำหน้าเท่าเหตุการณ์นี้อย่างแน่นอนในปี 2022 มีมหากรรมการโกงข้อสอบเกิดขึ้น แต่คนโกงไม่ได้ใช้วิธีที่ผมพูดมาข้างต้นแม้แต่อันเดียว ใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ครับ แต่อิเล็กทรอนิกส์ที่ว่าไม่ใช่มือถือหรือเครื่องคิดเลข มันคือเซ็กกสึทอยครับ หรือไข่สั่น ความยาวขนาด 8 เซนติเมตร เส้นผ่าศูนย์กลาง 4.5 เซน โอ้ ใหญ่และยาวอยู่นะ และไม่โคเรวะนิฮงจะในประเทศไทยบ้านเรานี่แหละ มาถึงจุดนี้ทุกคนสงสัยแล้วใช่ไหมว่ามันโกงยังไง คล้ายๆรหัสมอร์สโค้ด คือจะมีหนึ่งคนที่คอยถือรีโมทและส่งคำตอบให้คนอื่นๆในห้อง เชื่อมต่ออุปกรณ์ผ่านบลูทูธหรือ Wi-Fi มีส่งสัญญาณคลื่นวิทยุเป็นเมกะเฮิรตซ์ด้วยระยะไกลถึง 1 กิโล สั่นวีด1ทีเท่ากับกอไก่ สั่นวีด2ทีเท่ากับขอไข่ สั่นวีดวีดวีด3ทีเท่ากับคอควาย ประมาณนั้น คือโกงได้แค่ข้อสอบปรนัยนะ ถ้าอัตนัยสั่นยาวเป็นประโยคแล้วต้องไปแกะเอาเองว่าคืออะไร ยากเกินไป แต่หยุดไว้แค่นั้นก่อน เพราะว่าผู้หญิงผมก็ว่าแย่แล้ว แต่นี่ผู้ชายด้วยครับ คงไม่ต้องอธิบายใช่ไหมว่าเขาโกงยังไง แล้วนี่คือการสอบนายร้อยครับ โอ้ my god นี่เตรียมพร้อมอะไรหรือเปล่า ถ้ามี 60 คำถามก็คิมุจิอิคุเดสกะ จับได้แค่2คน สืบสาวไปจนตัดสิทธิสอบไปทั้งหมด 118 คน โห นี่ไม่ใช่การสอบแต่เป็นปาร์ตี้เสี่ยวชัดๆ ประเทศไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆ ในบาร์แห่งหนึ่งมีคนต่างชาตินั่งปะปนกันไป ก่อนที่คนเยอรมันจะลุกขึ้นและขิงว่า พวก you รู้ไหมที่เยอรมันอายุ 16 ก็ดื่มได้แล้ว พวกนายล่ะต้องอายุเท่าไหร่ คนฝรั่งเศส แคนาดา และอิตาลีหันมองหน้ากันและตอบพร้อมกันว่า พวกเรา 18 ตัดภาพมาที่คนอเมริกาถอนหายใจและตอบว่าของ I ต้อง 21 ก่อนที่ทุกคนจะพร้อมใจกันหันไปหาคนไทยที่นั่งดื่มอยู่คนเดียวเงียบๆ เฮ้ย และประเทศของ you ล่ะ ต้องอายุเท่าไหร่ คนไทยหยิบแก้วกระดกซดเกลี้ยง และตอบว่าไม่รู้ผมเพิ่ง 15 และวันนี้เข้าพรรษาด้วย อย่าเห็นคลิปนี้คนเดียว แชร์ความปวดตับเหล่านี้ให้เพื่อนๆคุณดู กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป กด sub และติดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทุกวันพฤหัสกับวันเสาร์ สนับสนุนพวกเราได้ด้วยปุ่ม Super Thanks หรือสมัครสมาชิกเพื่อสิทธิพิเศษ ได้ดูทันทีที่เสร็จไม่จำเป็นต้องรอ พบกันอีกใน part หน้า ไม่มีอะไรดู Thai Can Doo สวัสดีครับ